พี่น้องครับตะกี้แตะก่อนเนี่ยผม ก็มีความคิดที่สิเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานครับแต่ว่า ถึงผู้นั้นผู้นี้ว่าถึงตามความรู้สึกของผมเองก็คิดว่าเออมันต้องมีความพร้อมมีโรงเรียนมีอุปกรณ์มี ปุ๋ยมียามีเมล็ดพันธุ์ มีการควบคุมก็มีการพรวนพรวนดิน มีการตัดแต่งกิ่งมี อีหยังสารพัดสารเพครับมีเครื่องวัด พี เอช ถามว่าสิ่งเหล่านี้มัน มันดีว่าเออผมมองว่ามันกับ ดีมีประโยชน์ครับในด้าน ในเชิงของเศรษฐศาสตร์เนาะเพราะว่าการหู้ความเหมาะสมสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมของการเจริญเติบโตของพืช โดยใช้เครื่องมือ ต่างๆในการตรวจวัดแล้วก็พร้อมกับควบคุมมันให้เหมาะสมที่สุดเนี่ย พืชผลทางการเกษตรมันก็สิให้ผลผลิตที่ดีเนาะครับพี่น้อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการที่ว่าเฮาไปทุ่มเทเฮ็ดจังซั่นเนี่ยสิ่งที่เฮาเสียไปคือว่า เวลาครับ จริงๆแล้ว มาพอผม กลับมาบ้านหรือว่าเบิ่งน้ำข้างทางเนี่ยมันก็เห็นพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ว่ามันกินได้นะมันก็ เกิด ทั้งต้นน้อยต้นใหญ่แล้วครับพี่น้องผมก็เลยมา คิดย้อนหลังว่าโอ้จริงๆแล้วการเกษตรแบบผสมผสานหรือว่าเกษตรอย่างกระซ้ำเนี่ยมันบ่ควรที่จะเป็นเรื่องยากครับพี่น้อง อย่างเช่นว่าเฮาสิ จะเห็นต้นมะพริกเนี่ยเอา เฮาบ่ได้ปลูกเฮาบ่ได้ขุดหลุมเฮาบ่ได้รดน้ำบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้พรวนดินบ่ได้ ตัดแต่งกิ่งบ่ได้หยังทั้งสิ้นเลยครับพี่น้อง มันเกิดเองครับในมันตกใส่ดินอาจสิมีซุ้ม นก ซุ้มเมล็ดซุ้มสัตว์ซุ้มหยังล่ะมัน ไปตกในดินมันเนี่ยพอฝนตกมาแล้วมันก็เกิด เกิดขึ้นเองเลยครับ แล้ววันนี้ก็ให้ผลผลิตที่ค่อนข้างที่สิเป็นที่น่าพอใจ เลยทีเดียวครับผมสิไปเบิ่งตัวอย่าง ตามนี้ครับพี่น้อง รอบๆเลย เอาก็ขอกราบสวัสดีช่วงบ่ายของพ่อแม่พี่น้องครับต้องขออภัยหลายๆด้วยครับเสียงมันอาจสิรบกวนนิดหน่อยเพิ่นเป็นบุญเนาะมันมีมโหรี
คนจะได้แห่
แต่บัดที่นี่เดี๋ยว
รอบบ้าน
คือว่าผมสิพามาเบิ่งอ่าสวนรอบๆบ้านเนาะครับ ซึ่งสวนเนี่ยมันก็สิมีพืชเนี่ยเขาบ่ได้ปลูกเองเลยมันเกิดเองเนาะ เนี่ยเพราะต้นกะเพราต้นนี้
อันนี้ต้นกะเพรานี่
ที่แรกก็มันมาอย่างไรมันคือมาเกิด
ต้นกะเพราเนี่ยคือว่ามันเกิดธรรมชาติของมันเราบ่ได้ปลูกเองเนาะ
โอ้ บ่ได้รดน้ำบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ
บ่อันนี้เป็นเป็นเป็นกะเพราแดงรสมันสิฉุนรสชาติมันสิฉุน
โอ้ดีเนาะกะเพราแดงเนาะ แมน
สำหรับใส่กะเพราแต่คนอีสานเนี่ยสิเรียกว่าผักอีตูไทย
เออ
นะแต่ว่าภาษาทางการหรือว่าภาษากลางเขาเรียกอ่าใบกะเพราอ่ะนะ
แล้วต้นบักย้อนนี่เนี่ยเอามาปลูกบ่หรือเอามาเกิดเอง
อืม อันนี้ย้อนเนี่ยก็บ่ได้ปลูกมันคือว่ามันเกิดเอง
ตำนึงคือกันเนาะผักตำนิ้นน่ะ
ตำลึงอันนี้คือนี่คือลูกมันเนี่ยนี่ลูกสุกมันอยากมันอยากอมแดงแล้วอ่า
เกิดเอง อ่า อาจจะไปเด็ดเด้อเดี๋ยวเอาเม็ดมันไหน
นี่ละอันนี้ใบมันยอดอ่อนเนี่ยคือว่าทอดกินก็ได้ลวกกินก็ได้กับแก้วกับป่นนี่สิละ
โอ้มันเกิดเองเนาะ
อันนี้มันเกิดเองโดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ยมันที่
อืม
มากเป็นพิเศษเลย
อ่ามา
คือว่ามันจะเป็นพืชอันที่ว่าเกาะอันเป็นเป็นเป็นกาฝากย่างอันต้นไม้ใหญ่อย่างที่ล่ะคือยังเห็นนี่ล่ะอืม
อ่ามา
อันนี้อัน
อืม
อันนี้พวกแก้วมังกรน่ะที่อันนี้ปลูกเอง
อันนี้เขาเขาปลูกเนาะบัดที่นี่เขา
แต่ว่าหลายปีแล้ว
เพราะคือเขาจะสิเนี่ย
ผลผลิตมันก็ได้นั่นประจำ
เขาสิโฟกัสเฉพาะที่ว่ามันเกิดเองไหมอันที่เขาปลูกเขาบ่นับปะ ให้เบิ้งอันนี้นะครับป๊าดมันเป็นเงือดดีลีไหม แก้วมังกรไหมครับอันนี้ตัดแต่งกิ่ง ผมเอามาผาดทั้งต้นมะม่วงเนี่ยกะว่าเสียให้มันแห้งตายเด้ กลายเป็นว่าผ่านมาได้ปีกว่าแล้วมันบ่ตายครับพี่น้องเบิ้ง พูดละครับหาก มันอยู่มีชีวิตอยู่ในอย่างไรเนี่ย
แต่ว่าถ้าฝนตกเนี่ยฝนทุกชุกๆเนี่ยมันจะออกลูกออกหยังมันจะเป็นหมากดีอยู่
อุ้ย ป้าดพี่น้องเบิ้งเลยครับบ่มีดินบ่มีน้ำบ่มีอหย่างให้ยึดกว่า มีแค่ นี่แหละครับต้นมะม่วงครับผมเอามาพาดทั้งต้นมะม่วงครับ แล้วเบิ้งครับ บางเรื่องน้ำมันอาจจะเป็นหนาฝนเนาะบัดเนี่ยหากมันเลยแตกออกมาดูดน้ำเลี้ยงน้ำ
แม่
ต้นมะม่วงมองนี้ครับ บ่ตายเนี่ยเนาะ
บ่ตายบ่ตายบ่ตาย
ดีบ่ดีเป็นหน่วยให้เขาพร้อมโอ้เหลือเชื่ออีหลี
เป็นหน่วยอีกถ้าฝนตกอีกมันก็มันอยู่ในสภาพนี้มันบ่ตายง่ายดอก
โอ้สุดยอดแต่ป้าทอดมันคือทนแถบเป็นปีแล้วแม่ดินก็บ่มีน้ำก็บ่มีเฮาเอามา
บ่ตายบ่ตาย
พาดอยู่นี่บ่ตาย
บ่ตาย
โอ้มันเป็นพืชของกระพันอีหลีน้อยแก้วมังกร
แมน
อันที่เขาแต่งจริงเขาออกไปทิ่มเนี่ยอย่าคิดว่า มันสิตายเด้อครับ
บ่ตายบ่ตาย
มันแพร่ดีบ่ดีมันแพร่ โอ้สุดยอดดีเลยครับพี่น้อง เอาอันนี้มันเกิดเองหรือว่าเขาเอามาปลูกนะต้นมะฮุ่งต้นเนี่ย
อันไหน
ที่แรกที่ความมันเกิดเองหรือเขาเอามาปลูก
มะละกอเนี่ยนี่ที่รู้สึกว่าเสียมาเกิดปลูกเองเอามาปลูกเอาเอาเอามาปลูกเอามาปลูก
อ๋อ
เออ
ไม่ได้ดูแลอย่างมันหลายตัว
คือว่าไปไปงานไปงานบ้านค้าเนี่ยเพิ่นให้มาทั้งเจ้าภาพเพิ่นให้มา
อ๋อเออเออ
นั่นละ
เขาไม่ได้ดูแลอย่างมันหลายตัวน้ำก็ไม่ได้หดปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่
บ่ตามธรรมชาติเลย
ให้มันดูแลกันเองเนาะแต่มันก็เป็นหน่วยหลายละ
มันออก มันออก มากออกผลหลายๆเลยเนี่ย
หน่วยสนิทแล้วก็ต้องตำสมแซ่บ
เออดีดี
เอาต้นบักแข้งเนี่ยบักบักเขือพวงอันนี้เขาเอามาปลูกพ่อเอาได้เอามาปลูกเรื่องมันเกิดเองเนี่ย
อันนี้มันเกิดเองตามธรรมชาติเลย
ห้อยอีหลีบ่
เอามาเกิดเองธรรมชาติเนี่ย
โอ้คือดอกแท้
เอออันนี้มัน
มันมาแต่ใส
อันอันนี้มันนั่นอัน
นกขาบม้าบ่หรือยังไง
อันนี้ก็บ่แน่ใจอาจจะเป็นนกคาบม้าหรือว่าจริงๆมันเกิดเองหลายอย่างเพราะว่าบ่ได้ปลูกดอกคือว่ามันเกิดเอง
โอ้ย
อันนี้มะเขือพวงเนาะ
ตาอิตาอิจฉาอีหลีเนาะ
หรือว่าตามเรียกภาษาอีสานที่ว่า
บักแค่แข้ง
มะเขือแข้งสรรพคุณมันก็ใส่น้ำพริกกะปิได้หรือว่าเฮ็ดเกลือแกงเขียวหวานนี่ก็แซ่บเนี่ยเนี่ย
ป๊าดสุดยอดเลยพี่น้องเบิ่งเอาเลยครับเกิดเองครับบ่ได้ขุดหลุมปลูกบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ห้องพื้นบ่ได้บำรุงรักษาบ่ได้พรวนดินบ่ได้หดน้ำบ่ได้หยังทั้งสิ้นครับมันใหญ่เองมันมันเกิดเองครับ
แม่นแม่น ต้นมันจะเป็นที่ละ อืมอืมแม่น
บางเทีมันอาจสิใหญ่ย้อนปุ๋ยซุ้มใบไม้อหย่างที่มันทับถมกันตลอดกับอาจจะมีใส่เดือนมีจุลินทรีย์อหย่างนะครับ พืชมันดูแลกันเองได้โอ้สุดยอดเลย แต่ว่าต้นฮุงต้นนี้มันเกิดเองครับพูดละครับติดดอกแล้ว อีกน้อยก็สิได้กินด้วยกันด้วยเนี่ย
แม่น
นี่ครับไม่ได้ตั้งใจปลูกแน่นอนครับมันมาเกิดเบียดกับต้นปาล์มพัดต้นเนี่ย โอ้เคี้ยผักไส้น่ะหรือว่ามะระล่ะกำลังติดดอกอันนี้มันเกิดเองเนาะ
เออ อันนี้มันเกิดเอง
โอ้สุดยอดครับมันคุ้มต้นผักขาแล้วแต่ว่าเขาก็ต้องเอามันออกเด้อ
อืม มาละมาละ ยอดมันก็กินได้เนี่ยอ่า
ใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่หยังกระแซ่บแล้วขมๆ
ได้ได้ได้
เป็นยาพร้อม โอ้บ่เนี่ยแซวแนวว่าบ้านเขาสิมีพืชพันธุ์ธัญญาหารหลากหลาย
มาละ
นั่นแสดงให้เห็นว่า
อืม
พันธุ์แท้พันธุ์พื้นเมืองอย่างมันก็ยังอยู่เลยครับพี่น้องอันนี้ก็ เคี้ยผักตำลึงครับมันก็คุ้มดีคือกัน โอ้บ้านเขาอุดมสมบูรณ์ดีเลย
ถ้าหน้าฝนเนี่ยถ้าหน้าฝนมันจะเกิดดีกว่านี้ได้นี่
แมน
อืมอันนี้ขนาดหน้าแล้งพวกนี้มันเป็นพืชร่มรกมันคือมันสิบ่ตายง่ายหรอก
มาบางนี่ก็เป็นต้นชัยยะเนาะครับอันนี้เขาเอามาปลูกหรือเกิดเอง
อันนี้เกิดเองนี่
โอ้เกิดอันต้นนี่แซ่บๆแต่พี่น้องเอาไปใส่หนึ่งปลาอย่าง
ได้ได้ได้ไอ้พวกนี้
ใส่ต้มยำก็ได้เนาะ
ได้ได้
อันนี้อันนี้
เรียกว่าต้นชูรสนั่นแหละเนาะ
แมน
อันเนี้ยได้ใช้ต้มยำยังก็ได้นี่
อันนี้
ไปลวกกินกับแซ่บหวานดี
ต้นบะพริกครับพี่น้องเกิดเองนะครับเวลา
เกิดเอง
เขากินถ้วยอ่ากินข้าวแล้วเคี้ยถ้วยนะสาดเศษอาหารมันพี่มันเกิดมาเกิดอยู่นี่เนาะเพราะว่าหมองนี่ก็เป็นหมองน้ำขังแล้วเขา ล้างถ้วยนี่ครับบ่ได้ดูแลอย่างยากเลยครับ บ่ได้บ่ต้องเข้าโรงเรียนบ่ต้องตากแดดบ่ต้องใส่ปุ๋ยบ่ต้องรดน้ำบ่ต้องพรวนดิน บ่ต้องแต่งกิ่งบ่ต้องอีหยังธรรมชาติล้วนๆครับพี่น้อง นี่ยังต้นนี้เลยครับ ประมาณอายุประมาณเกือบเกือบสิบปีแล้ว ตอนนี้ต้นมันก็เฒ่าแล้วครับพี่น้องแต่ได้กินน้ำมันหลายรุ่นเลยเด้อ หมากสองหมากนี่คือสิเป็นเขียวหมากสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง โอ้สุดยอดทีเดียว ธรรมชาติครับแหมพูดละมันมีเศษ ใบไม้หมักหมมมีจุลินทรีย์มีขี้เดือนเนาะครับ บ่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยบ่จำเป็นต้องรดน้ำนี่บักฮุ่งครับ อันนี้บักขาม จะเกิดอยู่นี่ครับเดี๋ยวใหญ่จะน้อยก็สิต้อง อาจสิตัดกิ่งให้มันแตกแขนงเพื่อจะได้เอาใบอ่อนมาใส่ต้มยำแซ่บๆเนาะ อันนี้มดแดงกำลังสีสางหัง
แมนแมนแมน
นี่ต้นบักย้อมูนี่เกิดเองครับบักฮุ่งนี่พร้อม ในสัตว์มันไม่มันน้ำหนีแล้วครับ มีหอต้นลำไยครับพี่น้องกินแล้วกระดึกมาพี่ เออก็ให้มันเกิดแซมกันอยู่หม่องนี้ละ นี่ต้นนี้ก็ได้กินหมากมันเกิดเองเนาะพ่อต้นเนี่ย
เกิดเอง
ต้นบักใหญ่เนี่ยวุ้ย
จะต้นเดียวกันแบบนี้แหละเนี่ยเนี่ยต้นนี้เนี่ย
หมาก หมากตรง
หมากตรง
ๆได้กินหลายรุ่นแล้ว นี่เอาไปตำส้มแซ่บครับหรือว่าสิกินสุกๆก็ได้ นี่มาหม่องนี่ก็เป็นต้นมะพร้าวกับต้นมะมี่อันนี้มันก็เกิดเองแต่ด่วนแล้วครับ
อ่าแม่น
ต้องมาลุ้นว่าบักพร้าวมันสิติดหมากบ่แต่บักมี่นะมีหมากแล้ว มาบัดเนี่ยย่างเราเรามาหม่องนี่ก็ยังมีกะเพรา
ต้นมอน
กับตะไคร้เนาะแต่ว่าต้นมอนกับตะไคร้เนี่ยรู้สึกว่าเอามาปลูก
ตะไคร้ อันนี้เอามาปลูกนี่
แต่กะเพรามันเกิดเองละ
กะเพราเนี่ยเป็นธรรมชาติเกิดธรรมชาติเลย
งัวมีแต่กะเพราแดงแสดงว่าเป็นดุงมันนี่นะ
แมน
ป๊าดพี่น้อง เป็นตาสอนให้บางเที่ยนะครับ การเกษตรเฮาก็ มันบ่แม่นเรื่องที่ยุ่งยากนะครับ มันเป็นเรื่องที่ว่าเออเป็นธรรมชาติดูแลธรรมชาติครับพี่น้อง มันก็มีผลผลิตให้เราได้กินเรื่อยๆครับ คันเรา บริหารจัดการดีๆนะโอ้ยมีกินอยู่ตลอดปีครับพี่น้อง นี่ต้นนี้มันก็ตายไปแล้วเนาะมันอาจสิเฒ่าเบิดอายุขัยของมันไปธรรมชาติ
แม่นแม่นแม่น แม่น
แต่ว่าในของมันเนี่ยก็สิถูกนกนี่มันก็สิขุลงดินเนาะมันก็สิเกิดเป็นต้นไม้
เกิดขึ้นเก่า
มันเป็นกลไกการรักษาเผ่าพันธุ์ของมันเนาะ หมองนี่ก็เป็นป่าหกตึงๆก็บ่ได้ทางบ่ได้หยัง ครับท่านผู้ชมก็ได้เห็นไปแล้วครับสำหรับ พืชพันธุ์อาหารที่ผมพาไปชมนะอันนี้แค่ในบริเวณบ้านผมเท่านั้นเด้อยังมีรอบๆบ้านทางไปให้ไปนะที่ทางสาธารณะอย่างที่ว่าสามารถไปเก็บได้กับยังมีหลายครับพี่น้องถือว่าบ้านเรายังอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีพืชพันธุ์ธัญญาหารที่หลากหลาย ผมมองว่า โดยสรุปการเกษตรเนี่ย มัน เป็นวิถีชีวิตครับ เราบ่จำเป็นที่สิต้องแบบว่าไปดูแลใส่ใจหยังให้มันเอาหลายครับคันเราบ่ได้เน้นผลกำไรคันเรามีไว้เพื่อ กินเพื่อปลูกกินเองซื่อๆเลยครับ แค่แบบว่า เราเออ จัดการดีๆคันเราจัดการจัดสรรพื้นที่ดีๆเนี่ย มันสิมีพืชที่หลากหลายแล้วก็มีกินตลอดทั้งปีครับดีบ่ดี ได้แจกคนได้ขายไปพร้อมอืม สุดยอดเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเกษตรที่ดีคือว่าเป็นการเกษตรที่ว่า ตามธรรมชาติครับพี่น้อง ปลอดสารพิษบ่มีสารพิษ ให้ธรรมชาติดูแลกันเอง อย่างเช่น ที่เห็นไปแล้วนะครับซุ้มต้นพริกต้นอีหยังที่ว่ามันเกิดเนี่ย มันก็เกิดใต้ร่มไม้ใหญ่ที่มีใบไม้ทับถม มีขี้ไก่เดือนคอยพรวนดินมีปุ๋ยอินทรีย์ธรรมชาติ มีน้ำมีความชื้น จาก น้ำฝนแน่จากน้ำที่ว่าเฮาใส่แน่แหละครับ บ่ต้องพรวนดินบ่ต้องอิหยังยากเลย โอ้สุดยอดอีหลี จัก อืมมื้อหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าผมก็มีความคิดที่อยากเฮ็ดจั่งซี้แหละครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเริ่มเนาะโดยการค่อยเป็นค่อยไปเรียนรู้เนาะอันดับแรกเราปลูกใส่กระถางก่อน ให้เราเรียนรู้ไปกับมันก่อนก่อนที่สิมาลงมือเฮ็ดจริงเนาะเอ้า จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็คือสิมีส่ำนี้แหละครับพาเที่ยวพาชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ